สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตและต้องปรับสิ่งใดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูพลังงานกันค่ะว่ามีพลังงานของใครบ้างนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป มีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างราศีใดบ้างคะ ว้าว Judgment Eight of Cups Three of Pentacles Five of Pentacles Seven of Wands Ace of Pentacles The Moon Two of Cups Queen of Cups Four of Cups เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเฟิร์สขอปรับให้ตรงก่อนชึบชึบชึบ Energy ของคุณตอนนี้นะคะ ยังมีความที่เหมือนอ่ะมีการที่คุณได้เดินออกจากอะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่โอเคสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็แต่ก็ยังมีความที่แบบเหงาเหงาหงอยหงอยเบื่อหน่ายอยู่เฟิร์สขอใช้นี่แล้วกันเนาะเล็บดำเขิน <laughs> ก็เออเนี่ยเหมือนก่อนหน้านี้เนาะมันมีเหมือนเป็นภาพภาพมายาภาพลวงตาทำให้คุณรู้สึกแบบมันขุ่นข้องหมองใจมันขุ่นมัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกำลังจะชัดเจนขึ้นเหมือนคุณได้มีการเริ่มต้นใหม่การกำเนิดใหม่การเกิดใหม่นะคะ Judgment คือการลอกคราบทางจิตวิญญาณมีการตระหนักรู้ตื่นรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนมีการได้กลับมา protect พลังงานของตัวเองอืมมีการเอ่อสร้างเกราะป้องกันตัวเองบางพลังงานในนี้เนาะมีความที่แบบเอ่อได้มานั่งสมาธิเหมือนมีการเริ่มมาฝึกสมาธิบางคนนั่งแล้วเคยนั่งแล้วนั่งมานานแล้วแล้วก็หยุดไปนะคะเหมือนมีการที่แบบเหมือนสัญชาตญาณภายในเนาะให้กลับมานั่งอืมคุณเป็นคนที่มี intuition แรง intuition สูงนะคะเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความเป็น feminine มากๆสัญชาตญาณแม่นยำเซนส์แม่นแล้วก็เอ่อก่อนหน้านี้เหมือนเอ่อคุณได้เจอสถานการณ์เนาะที่มันบีบคั้นคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงินหรือความรักหรืออะไรก็ตามอะค่ะแต่ตอนนี้คุณได้หยิบกุญแจเปิดออกมาแล้วหรือตอนนี้คุณรู้แล้วว่ามันมีกุญแจวางอยู่แล้วคุณได้ลุกขึ้นหยิบกุญแจมาไขแล้วสู่ประตูความมั่งคั่งมั่นคงตอนนี้สิ่งที่ดึงดูดอะยังแบบยังยังนิ่งอยู่เฟยรู้สึกว่ามันยังต้องเคลียร์ energy อืมมันยังต้องเคลียร์ energy แต่คุณได้รับอย่างแน่นอนสิ่งดีๆการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็น โชคลาภเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามา Ace of Pentacles นะคะ เหมือนทางเอ่อเป็นเป็นอาจจะเป็นสิ่งของหรือเป็นมรดกตกทอด หรือเป็น โชคลาภลาภลอยลาภจากที่ทำงานก็ได้นะคะ แต่เนี่ยสิ่งที่คุณแบบ เอ่อกังวลอืมสับสนสงสัย หรือรู้สึกว่ามันขุ่นมัวในภายในจิตใจนะ มันมันกำลังจะได้แบบเหมือนคุณกำลังจะได้คำตอบแล้ว หรือการที่เนี่ยมีคุณมาดู YouTube เปิดดูคลิปอ่านไพ่นู่นนี่นั่นบลาบลาบลาใช่ไหมทำให้คุณเริ่ม เริ่มมีแบบ เอ๊ะ เออ อะไรเงี้ยแบบปิ๊งแวบอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในพลังงานของคุณเนาะเป็นคนที่เซนซิทีฟยังมีความอ่อนไหว ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วเนี่ย พูดเลยว่าในเนี้ย เป็นคนที่ อาจจะเป็นนักอ่านไพ่เป็นหมอดูก็ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่มี intuition สูง เป็นคนที่แบบสัญชาสัญสัญชาตญาณแม่นยำนะคะ ก็ จริงๆ ทุกคนดึงดูดได้ แต่ถ้ายังมีความคิดที่เป็น energy ลบๆ อยู่ มันก็จะดึงดูดแต่ปัญหาเข้ามานะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเพิ่มนะ นี่หลักๆ เลยที่เฟิร์สเห็นเลย เนี่ยเหมือนมีการคุณได้มีการแบบ ได้มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น หรือจะมีการปรึกษาพูดคุยกับครอบครัวกับเพื่อนกับคนที่แบบ คุณไว้ใจก็ได้นะคะใบนี้ Three of Pentacles หรือถ้าสมมุติตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางใช่ไหมของจิตวิญญาณหรือจักรวาลหรือเส้นทางการตื่นรู้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เห็นมีเพื่อนเลย นี่ค่ะ เรามีกลุ่มนะคะ กลุ่มเส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะเฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้ด้านล่าง add ไลน์เฟิร์สมาแล้วทักมาได้เลยเดี๋ยวเฟิร์สลากเข้ากลุ่มเอ้ยเดี๋ยวเฟิร์สเชิญเข้ากลุ่มนะคะ ก็มาจอยกันทุกคนไม่ตัดสินกันเป็นครอบครัวเข้ามาแชร์เข้ามาพูดคุยต่างๆนานาตื่นรู้มาได้ยังไง หรือใครที่มีคำถามอะไรสงสัย ก็ลองมาถามมาจอยจอยกันในกลุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนะทางกลุ่มมี meeting สองทุ่มเกี่ยวกับเรื่องของความรักไร้เงื่อนไข ก็ถ้าใครที่มาเจอคลิปวันนี้เลย ก็ มาจอยกันแต่ใครมาเจอเจอคลิปรอบหลังก็สามารถเข้ากลุ่มได้เหมือนกัน ก็จะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆ มีกิจกรรมเอ่อคลินิกสแกนหรือนั่งสมาธิหรือการ meeting กันอยู่เรื่อยๆนะคะ เข้ามาพูดคุยได้เลย ก็ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ พี่น้องครอบครัวสายจิตวิญญาณ และอีกหนึ่งก็คือเหมือนคุณจะได้เจอกัลยาณมิตร หรือคู่ก็ได้นะคะเฟิร์สไม่อยากพูดเรื่องคู่เท่าไหร่เออแต่ไม่แน่มีโอกาสอาจจะเป็นคู่ soulmate คู่บุญคู่บารมีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยการที่คุณมาเจอคลิปนี้แล้วคุณอยากรู้สึกว่าอยากเข้ากลุ่ม ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเปิดเพิ่มกันค่ะว่า คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะคะ หลักๆที่เห็นเลย เงินค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะวางได้แล้วก็ได้ เหมือนแบบปลงแล้วว่า มันมีความที่ปลงแต่ยังมีความเบื่อหน่าย เอ้ย ฉันจะทำอะไรดี เนาะ แต่เนี่ย พอคุณปลงปุ๊บ มีการ support อืม จักรวาล support สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support เหมือนแบบพอคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย มันกำลังจะแย่อะ แต่ก็มีอะไรเหมือนมาช่วยเหลือคุณตลอด เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นเหมือนฐานบุญของคุณ เป็นสิ่งที่คุณได้ปฏิบัติหรือแบบอาจจะเป็น เอ่อ ฐานบุญในอดีตชาติก็ได้ บารมีของคุณที่แบบสร้างสมมาในอดีตชาติก็เป็นได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะมีการเกิดใหม่ การกำเนิด การเป็นแบบเป็นคนใหม่อ่ะ เหมือนคุณอีกคนนึงอ่ะ อืม แล้วคุณจะเริ่มเป็นแบบ the best version ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆวัน แล้วก็เริ่มมีความสุข เมื่อเนี่ย สมมติเนี่ย คุณ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้าเส้นทางนะคะ คุณจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเข้าเส้นทางการตื่นรู้แล้ว มันจะมีความสุข แล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้น อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต Seven of Cups Five of Wands King of Swords Queen of Wands อุ๊ย มีไพ่คู่ขึ้นมาด้วย The World คุณกำลังดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองก่อนอันดับแรกเลย แต่เนี่ย energy ที่ยังต้องเคลียร์เนาะ จริงๆอะ ทุกคนถ้า ถ้ายังมี energy ที่ยังแบบรู้สึกขาดอยู่อะ คุณต้องเติมเต็มให้ตัวเอง ไม่ใช่ว่าเป็นทางเรื่องการเงินนะ คุณตัดเรื่องเงิน เรื่อง เอ่อ การคาดหวังอะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ไปได้เลย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คาดหวังความสำเร็จอะไรที่มันฝืนตัวเองมากเกินไป คุณต้องหาความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองให้เจอ ความสุขเล็กๆ ความสุขเล็กๆที่คุณอาจจะมองข้ามไปใน ในปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอยู่ สมมติอยู่บ้านหรือทำงานหรืออะไรก็ตามนะปัจจุบัน คุณมีความสุขกับอะไรได้บ้าง เติมให้ตัวเองรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ยิ้มเยอะๆ แบบสร้างพลังงานดีๆ ก็คือการ การยิ้มนี่แหละ การแบบ enjoy กับชีวิต แม้จะแบบมันจะวุ่นวายก็ตามเนี่ย มันมีความที่ขัดแย้งกับตัวเองอยู่นะ มีความที่แบบเกิดความขัดแย้งในตัวเอง เกิดความวุ่นวาย ว้าวุ่นใจอยู่บ้าง แต่คุณเคลียร์ได้แน่นอน energy ตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวคุณจะเติมเต็มให้ตัวเองได้สมบูรณ์ คุณจะแบบสร้างความอุดมสมบูรณ์จากปัจจุบันของคุณได้นะคะ แล้วหลายๆพลังงานเนาะ มี เอ่อ เหมือนมีแบบสิ่งที่อยากจะทำหลายอย่าง อืม เนี่ย เหมือนคุณวางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไว้เรียบร้อยแล้วว่าฉันจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำก็ได้นะคะ เจ็ด เจ็ดถ้วยขึ้นมา เดี๋ยวเฟิร์สต้องเปิดขยายเพิ่ม และอ่ะคุณต้องปรับสิ่งใด อุ้ยเฟิร์สพูดไปแล้วนี่นา เรื่องที่ต้องปรับก็คือ energy ที่เป็นความเบื่อหน่าย ความท้อ ความเศร้า ความเครียด ความรู้สึกขาดนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่รู้สึกขาด แม้กระโจเขาเรียกอะไรอะแม้กระทั่งคุณจะรู้เหมือนจะทุยขออภัยค่ะ แม้สถานการณ์มันจะบีบคั้น <laughs> ลวน แม้สถานการณ์มันจะบีบคั้นคุณแค่ไหน ปัญหาจะรุมเร้าเท่าไหน คุณต้องมองณปัจจุบันว่าฉันมีความสุขกับอะไรได้บ้าง เติมตัวเองให้เต็ม หลายๆคนเข้าใจในสิ่งที่เฟิร์สพูดอย่างแน่นอน ความสุขสร้างได้จากสิ่งเล็กๆ แล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดเข้ามาเองค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะคะ อ่ะ The Star โว้ว King of Wands King ทุกคนในเนี้ยเฟิร์สพูดเลยเฟิร์สยังไม่ได้พูดเนาะว่าทุกคนเอ่อตัวตนทุกคนเป็นยังไง มีทั้ง King ทั้ง Queen ทุกคนเป็นคนที่มีศักยภาพ อืม เป็นคนที่มีพรสวรรค์บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเอง มีพรสวรรค์เก่งขนาดไหน มีพรสวรรค์ด้านไหนขนาดไหนเก่งมากขนาดไหน พูดเลยว่าทุกคนมีของค่ะ มีของเก่าของแก่ Wheel of Fortune ว้าว Page of Wands เอ๊ะอ้าโรเล็กอยู่ไหนลูก อะไรนะ Ace of Swords มีพลังงานของชาวธาตุลมด้วยนะ ทุกธาตุทุกราศีเลยนั่นแหละ อาจจะเนี่ยไม่รู้ว่าคุณปิดกั้นตัวเองในเรื่องใดอยู่ อยากให้เปิดมุมมองมองให้กว้าง เพราะว่าในโลกเราจริงๆอ่ะมันทั้งจักรวาลโลกเรามีแค่เล็กติดเดียว แล้วมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ เปิดใจให้กว้าง มองมุมให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วคุณจะเจออะไรสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แค่คุณเชื่อ ขอให้มีหวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่คุณคิดอะคุณลองถามตัวเองว่าอะจดลองจดดูว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการที่จะทำสิ่งไหนที่คุณปรารถนา อยากจะทำอะไรมากที่สุดในตอนนี้และทำอะไรได้ แล้วใจคุณเรียกร้องอะไร มีภาพอะไรในหัวขึ้นมา สมมุติอะคุณอยากจะทำคลิป อยากจะอ่านไพ่เนาะเพราะมันมีเออมันมีไพ่ Queen of Cups ขึ้นมา มีคุณมีพลังแห่งการแบบเยียวยาเป็น healer ได้ เป็นนักอ่านไพ่สาย healer ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่ช่วยผู้คนนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีความสดใส เป็นคนที่มีความสนุก ความสดใสในใจอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบ แล้วก็เนี่ยบางคนเริ่มค้นพบพรสวรรค์ศักยภาพตัวเองแล้วนะคะ มีการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา อืม เป็นโชคชะตาเนี่ยที่คุณเลี่ยงไม่ได้เลย สิ่งที่คุณจะต้องเจอต่างๆนานานะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณยังแบบเหมือนปิดกั้นหรืออึดอัดในเรื่องใดอยู่หรือเปล่า เคลียร์ energy ตรงนี้ออก มองมุมกว้าง มองให้มองโลกให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราเป็นโลกมายาเป็นเพียงโลกสมมุติ เดี๋ยวคำนี้เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนจะเริ่มเข้าใจ เดี๋ยวจะจะมีคนที่เนี่ยเฟิร์สเชื่อว่าจะมีคนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Matrix นะคะ ใน YouTube อะไรต่างๆนานา มีมากมาย เนี่ย แล้วก็พลังงานนี้เนาะ คุณเป็นคนที่แบบแข็งแกร่ง ทะเยอทะยาน มุทะลุดุดัน มีความที่แบบมี passion มีแรงปรารถนา ไม่ว่าจะทำอะไรคุณทำสำเร็จหมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหน คุณเลือก คุณจะเลือกได้อย่างแน่วแน่ แล้วก็ คุณจะทำมันออกมาดีเสมอ เพราะคุณทำด้วยใจรัก คุณทำด้วยแบบความหลงไหล passion ของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีไฟ ปรับตัวเก่ง ก็ตรงเนี้ย เมื่อไหร่ที่คุณมี energy ที่ดี พลังงานคุณดีขึ้น คลื่นความถี่คุณสูงขึ้น มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่หลักๆเลย จักรวาลจะให้ของขวัญก่อนแน่นอน ให้คุณปรับ energy เอ่อ ตอนจุดสตาร์ท หรือจุดไหนก็ตามให้ดีนะคะ ค่อยๆเคลียร์ไป จะมีการเคลียร์สภาวะ เคลียร์สถานการณ์ มันจะมีสถานการณ์เข้ามาอยู่เรื่อยๆ เพื่อ test เรา ว่าเรา เรา เราแกร่งพอหรือเปล่า ทุกๆคนในเนี้ยแกร่งหมด อย่า เอ่อ ให้ ให้จำคำเฟิร์สไว้ว่า มันจะมีช่วงที่เราแบบไขว้เขวอะ อืม มันจะทำ มันจะมีบท test อะ ให้เรารู้สึกมันยากอะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะผ่านมันไปได้นะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม เอ่อ add ไลน์เฟิร์สมาเลย แล้วเราเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เฟิร์สก็เพิ่งมาสนใจสายจิตวิญญาณเมื่อ สองสาม เดือนนี้เองนะคะ เริ่มมาเข้าเส้นทางสายจักรวาล พลังงาน จิตวิญญาณเนี่ย ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เฟิร์สก็ยังแบบประสบการณ์น้อย แต่ก็สามารถถ่ายทอดจากประสบการณ์ได้เฟิร์สพอบ้าง ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไร วันนี้จะเล่นแบบสัก สองสาม ไพ่ละกัน ใบแรก Affirmation for Acceptance การยืนยันและการยอมรับ ให้พูดเนี่ย การยืนยันคือทุกคนไม่อยากทุกคนพูดคำว่าฉันทำไม่ได้ ฉัน ฉันยังขาดอะไรอีกเยอะเลย อะไรเงี้ย คืออันเนี้ยเปลี่ยนใหม่เลย ให้ทุกคนพูดยืนยันสั่งจิตตัวเองทุกๆวันว่าฉันทำได้ ฉันเก่ง ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันมีพรสวรรค์ ไม่ว่าอะไรก็ตามให้พูดยืนยันแต่ในสิ่งที่ดี ทุกๆคนอะรู้ไหมว่าการที่พูดอะไรส่งออกอะไรไปอะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาเหมือนแรงโน้มถ่วงของโลกอะ เวลาคุณโยนอะไรขึ้นไป มันก็จะตกกลับมาคำพูดความคิดเหมือนกันการกระทำเช่นกันนะคะเมื่อคุณส่งออกไปปุ๊บมันสะท้อนกลับมาเหมือนกันเมื่อคุณคิดดีพูดดีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน นะคะ มา Meditation for creativity อืมใครที่รู้สึกตอนนี้มันขัดแย้งกับตัวเองมันว้าวุ่นใจคุณสามารถ ทำสมาธิเพื่อการสร้างสรรค์ได้เดี๋ยวมันจะมีความคิดผุดขึ้นมามันจะมีไอเดียดีๆปิ๊งขึ้นมาถ้าคุณรู้สึกว่ามันตันเฮ้ยทำไมช่วงเนี้ยฉันแบบมันตื้อจังเลยมันตันจังเลยลองทำสมาธิหรือการวาดรูปก็ได้คุณลองวาดรูปถ้าสมมติใครชอบวาดรูปเนาะวาดรูปเพื่อสมาธิก็ได้เพราะบางคนแบบยังไม่ยังไม่แบบสันทัดยังไม่ชอบเท่าไหร่เรื่องการนั่งสมาธิมันมีหลายอย่างการทำสมาธิอะค่ะอ่านหนังสือเอ่อวาดรูป เอ่อหรือว่า นั่งแบบนิ่งๆเงียบๆฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยมันเป็นสมาธิได้หมดแค่อยู่กับลมหายใจนะคะพยายามไม่ส่งออกไม่ส่งออกความคิดไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่คิดเยอะไม่คิดมากพยายามค่อยๆฝึกไปการปรับลมหายใจตอนนี้เฟิร์สก็ โหยมัน จะบอกว่าเฟิร์สก็ฝึกเหมือนกันเรื่องอยู่กับลมหายใจอ่ะชอบคิดไปนู่นไปนี่ส่งจิตส่งความคิดไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเลยนะคะแต่พอเรารู้ตัวปุ๊บรีบดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจอาปานสติก็ได้นะคะ อาปานสติเหรอ เออไม่รู้อะนั่นแหละ Meditation for Clarity การทำสมาธิเพื่อความชัดเจนเห็นไหมไพ่สมาธิขึ้นมา ก็คือ เมื่อคุณมีการนั่งสมาธิทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณจะเริ่มเข้าใจอะไร บางสิ่งบางอย่างมากยิ่งขึ้นเฟิร์สพูดเลยว่าเมื่อก่อนอะเฟิร์สไม่ชอบเลยนั่งสมาธิเฟิร์สนั่งไม่ได้เฟิร์สพูดเลยเฟิร์สนั่งไม่ได้ แต่พอเหมือนเนี่ยพอเริ่มรู้แล้วว่าเราอยู่ในเส้นทางเราแบบว่ามาทางสายจิตวิญญาณสายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาเพื่อยกระดับจิตมาเพื่อเติบโตทางจิตวิญญาณเรามาเพื่อแบบ เติบโตอะแล้วก็มาสร้างสรรค์โลกหรืออะไรก็ตามอะค่ะ แล้วการนั่งสมาธิโคตรจะสำคัญเลยค่ะทุกคน สำคัญมากๆอาจเนี่ยเฟิร์สพูดเลยว่าเฟิร์สอะนั่งน้อยพอสมควรแต่ว่าก็ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ฝืนค่อยๆไปทีละนิดหนึ่งนาทีก็ยังได้เลยทุกคนวันละหนึ่งนาทีหาเวลาว่างๆหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวมันจะอัพเองหรือ เฟิร์สขอแชร์ประสบการณ์ของเฟิร์สอะเริ่มจากนอนสมาธิเลยเพราะนั่งไม่ได้เมื่อย มันเมื่อย มันเหน็บ อืม แล้วพอนอนเริ่มจากนอนใช่ไหม คือเฟิร์สไปฟังคลิปหนึ่งเขาบอกว่านอนสมาธิก็ได้ เริ่มจากนอน แล้วเดี๋ยวมันหลับไปปุ๊บไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวพอเราเริ่ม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 แบบมันดีขึ้นอ่ะ แล้วเราจะเริ่มมานั่งเอง เออ จะนั่งพิงกำแพง นั่งพิงโซฟาเก้าอี้ห้อยขาหรืออะไรก็ได้ คือการทำสมาธิอะมันไม่ต้องแบบไปยึดยึดติดกับท่านั่งหรืออะไรก็ตามอะค่ะ นั่งท่าสบายๆที่เราแบบอยู่กับความสงบ แค่นั้นก็พอก็ได้แล้วนะคะ สบายๆที่มันไม่ฝืนใจตัวเอง Meditation to dig deep เห็นไหมทุกคน ทำสมาธิเพื่อลงลึกเข้าไปอีก มันจะเริ่มลึกแล้วบางๆหลายๆพลังงานนะที่ที่เข้ามาดูคลิปอะ เหมือนนั่งสมาธิมาอยู่แล้ว แต่ไพ่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือนั่งให้ลงลึกไปอีกดูสิทุกคน มันมีการมันมี meditation ทั้งสามใบเลยอะขึ้นมา หลักๆเลยคุณนั่งสมาธิแล้วได้อะไรอย่างแน่นอนนะคะ ลองนั่งไปเพื่อความสงบเน้นแบบสงบนิ่ง เอาแค่แบบ จิตไม่ฟุ้งซ่านก่อน พอเฟิร์สก็เริ่มจากเนี้ย แล้วตอนนี้เฟิร์สยังยังไม่หายฟุ้งซ่านเลย นั่งอยู่ยังมีความคิดแบบอยู่ดีๆก็ไปคิดเรื่องนั้น คิดเรื่องของกินบ้าง คิดเรื่องอย่างงู้นอย่างงี้บ้าง แต่พอเฟิร์สรู้ตัวปุ๊บรีบดึงกลับมาที่ลมหายใจนะคะ ตรงปลายจมูกหรือพุทโธหรืออะไรก็ตาม ท่องพุทโธท่องอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ อะไรเดี๋ยวยานโลกละกันไม่ได้ใช้นานแล้ว ไพ่ยานโลก อุ้ย นี่สร้างโอกาสกระเด็นออกมา อุ้ย กระเด็นออกมาอีกแล้ว เดินทางปลอดภัย ช่วงนี้มีใครเดินทางปะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหน หลุดพ้น อุ้ย ทุกคนกำลังหลุดพ้นแล้วนะ สัญญา ธาตุน้ำเสียหายนั่นไง นี่ธาตุน้ำเกี่ยวกับพวกสภาวะอารมณ์ ถ้าคุณเคลียร์ได้ คุณปรับ energy ได้ มันจะเริ่มดีขึ้น แล้วก็สร้างโอกาส เดินทางปลอดภัย หลุดพ้นสัญญา อะไรไม่รู้สัญญาว่ามันจะดีขึ้น อ่ะ เฟิร์สก็ได้ เฟิร์สสัญญาว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วทุกคนจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน เฟิร์สให้สัญญาเลยว่าทุกคนมันจะผ่านไปได้ เด่น อ่า เห็นแกะดำแล้วนึกถึงคำว่า คุณสามารถ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยว่าใครจะมองยังไง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะมีการแบบที่เป็นตัวเองโดยที่ไม่เหมือนใครอะ ความไม่เหมือนใครของคุณเนี่ยแหละ จะบอกว่าอะไรอะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าตัวเองจะแปลกแยก อืม ความไม่เหมือนใครของคุณเนี่ยแหละ มันเออ อะไรอะ <laughs> คิดคำไม่ออกทุกคน คือเป็นคุณน่ะ เออ เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด อาจจะไม่เหมือนใครก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณแปลกแยก ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา อย่างเฟิร์สเนี่ย เฟิร์สพูดเลยว่าเฟิร์สไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะ แต่เฟิร์สเนี่ย เฟิร์สเพิ่งกลับมามีความมั่นใจ แล้วก็ มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอะ สิ่งที่เราคิด หรือการที่เราแบบกลับมารักตัวเอง มาโฟกัสตัวเอง มาเป็นตัวของตัวเอง กลับมาแบบทำเพื่อตัวเองอะ เนี่ย แล้วผลที่ตามมาคือทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะทุกคน แล้วเราไม่ต้องไปแคร์ใครเลยว่าใครจะมองเรายังไง เราจะเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ทุกคนมีการเติบโตอยู่ทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่มีคำว่าสาย ไม่มีคำว่าสายจริงๆนะคะ แล้วเมื่อกี้ เอ้ย ก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่มี The Star ขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ให้คุณเชื่อ if you believe ควาย ความพยายามเป็นผลทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนได้ปฏิบัติหรือทำมา หรือคิดดีทำดี หรืออะไรก็ตามอ่ะ กำลังจะเป็นผลแล้ว กำลังเกิดผลดีแล้ว หูย สิ่งที่ไพ่ยานาโลกแบบบอกอ่ะ ดีมากเลยนะ ต้นไม้มงคล ปลง อืม เห็นไหม คุณจะปลงมากขึ้นก็ได้ แบบว่าเริ่มปล่อยวางในสิ่งต่างๆมากขึ้น ว้าว โชคดี นี่ค่ะ เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self หรือว่า เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณทุกคนนับถือก็ได้นะคะ กำลังที่จะอวยพรและกำลังไกด์อะไรบางอย่าง เฟิร์สคิดว่า key แต่ละ key ที่มันออกมา เฟิร์สคิดว่ามันได้ประโยชน์ มีประโยชน์ไม่ใครก็ใครนะคะ พาความพยายามเป็นผล อ่ะเดี๋ยวเฟิร์สไล่อ่านเลย สร้างโอกาส เดินทางปลอดภัย หลุดพ้น สัญญา ธาตุน้ำเสียหาย ธาตุน้ำคือเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ อะไรที่มันเป็น energy ลบๆนะคะ ค่อยๆเคลียร์ไป เด่น นี่เห็นไหมแกะดำ เฟิร์สคิดว่าคุณจะว้าว คุณจะแบบ เอ๊ะ เออว่ะ แล้วก็ความพยายามเป็นผล ต้นไม้มงคล ปลง สุดท้ายโชคดีค่ะ อันนี้เป็นคำอวยพรเลย คำอวยพร แล้วก็ทุกๆคนจะโชคดี นะคะ โอเค ก็เท่านี้แหละค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอจบการอ่านไพ่คลิปแรนดอมเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ